ขนาดเฮาไวๆแล้วนี่ยังบ่ทันจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ที่เขาบอกเนาะ
สบายดีตอนเที่ยงเที่ยงเนาะ สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน ดำนา สูบน้ำดำคือเก่าพี่น้องให้เดียวนี่แหละมื้อนี้นะหมดน้ำแล้ว คันพ้นบ่มาก็บ่ได้ดำบัดนี้ แม่น้องทีมงานแม่น้องดำคือเก่าแม่พี่สิไล่คนงานเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย คนงานก็มากดดันเจ้าของหน้าโพดจนบ่ให้พักผ่อน ไล่ไปเอาก้าอีกเลย
เอ้ามันบ่พอก็จังจ้า
มันเที่ยงแล้วแม่เฒ่า
โอ้กินข้าวสองเถื่อกินคือบ่อยาก
สบายดีพี่น้อง กินข้าวสองเถื่อบ่อยาก
เอาก็ยังว่าให้แล้วแล้วจูบห้อยหน่วยเดียวก็ซังมาดำหน้าไว้แท้ก็ยังว่าเฮาผู้กินหลายบ่คือ <laughs> มันกินหลายโพดแล้ว
จอดมาหอดจอดหาอัน ขัวมันกินง่ายมันให้กินกิน
เฮ้ยคือบ่เอามาให้กินเนี่ยมันกินอะไร
โอ้ยมันกินง่ายแบบนี้
เยื่อง
จะฟังแต่แบบนี้หาจ้ะ
ล่าสุดพี่น้อง
ถ้าแม่ไม่หาคือใคร
คนงานก็บ่อยากขึ้นกินข้าวซองเถื่ออะไรว่าซั่นคือบ่อยากเพิ่นว่า
ม่วนได้พี่น้องมื้อนี้นะ เพราะว่าเสี่ยวเอื้อยเอื้อยเสี่ยวมา
มา
เสี่ยวก็เสี่ยวแม่ยายจื้อพุ่นแล้ว
อัน
มันติดหน้าตอนที่กิน เดียว
มึงดูอันล่ามานั่นก้า90กว่ามัดนะ สิเบิดเลยบัดปะตอดมามื้อน่ะก้า200มัดโลดำอยู่เบิดมื้อ ก็บ่เบิด
อันนี้หน้าไฮเดียก็บ่แล้ว บ่ ข้าวซิมหน้าไฮเดียก็บ่แล้ว
ก้า90มัดหายเดียว บ่พอก็ยังน้อยปะตอด ไม่เท่าแล้ว
อันก้า90นั่นสิเละแต่ข้าเพน
สิเบิดแต่ค่าเพน ขณะกระติกน้ำ
ผิดคนแล้วเอาคนมาเหมือนนั่น
เนาะ
ทำไมเราเอาเรามาผู้เดียวแล้ว
เราผัดลืม
ลืมหยังอีก
อ้าวปะตอดว่าเจ้าลืมเฮามาเลยเฮาถามว่าแม่ใหญ่เด้อสะ
มื้อนั้น
ลืมว่าซั่น
จะกินมากูก็ไปแล้วมาเขาก็ว่าไอ้พัง หาหน่อไม้อยู่ว่าหน้าเขาบอกไปทางใดกูจะอยู่ในเฮือน กูมากูก็ไปแต่เช้า ลืมได้ แบบโชคไปนำรัง
พอเที่ยงแล้วโทรไปทำหลัง แล้วมาแล้วให้เราขวมไปเลยเด้อ
ข้องมิดข้องมิด
เราลืมเราลืม
บัดมื้อนี้พอบ่ลืมนะมื้อนี้ห้องสิไปหาอีอ้อนน่ะ เออพูนได้พัวมาเด็กหน้าต่างหากบ่
มันโทษนำมาอยู่พอคอยว่าคืนนี้ย่ายนะ
อืม
เขาหักเขากลางบ้านคืนนี้นะ
เขาไปยังอะนะ
เขาไปหาคนงานในอันในอ่อน
ในทอน
ในทอน เอาคนงานมา
หาคนงานผัดบ่มาเอา
เอา
ได้พากันลงหวยหาหน่อไม้สองคนว่าซะ นั่งกันนั่งเต็มเฮือนนั่นแม่น้องดำอยู่นั่นพากันลงหวยหาหน่อไม้สองคน
หลายเหรอเฮ้ย
เออ
กระช่องสาม
อืมเจตวนสิเมื่อด่านเสี่ยวมือแรงเสี่ยวบ่มาเอาคนงาน
หมดแล้ว
บ่าวลากับลูกแล้วก็อีหลาแน่
ยัง
สะเตือยแน่แล้วก็ย่ายแน่นี่นะ
กะหมอปลากับกะไงหน่อยหมอจางรำพัน หมอดำหน่อย อุ้ย เรื่องกุ้งใส่กุ้งใส่
ให้น้องดำก่อสายยางขึ้นเมื่อพี่น้อง ดำเอ้ยโหลดนะกะบ่เอามันเข้าห่มเนาะดำ
ยังเป็นร้อยเพื่อนจังพ่อ
โอ้กะจะสู้เวอร์เออลาย
อ้าวยังข้าวขมัด
บ่หักว่าเพื่อนว่าคันเฮาอันดำพุละหนาลงมามันก็หอมอยู่ เนาะแม่เฒ่า คือว่ากะก็มัดใหญ่อยู่
มันก็โง่มาก
สุดแล้วก็โง่ไม้เลย เบิดแล้วก็คืนเนื้อเฮายังว่า
อีกมันเพื่อชอบจะมาเตะ
อุ้ยมันแดดแล้วแม่เฒ่า
ลงมาข้าวเที่ยงแห้งแดดแห้ง
ก็ค่ำจังลง
ทำจังลงไม่เฒ่ามันก็เบะมันก็แข็งอ่ะ
มันสิแข็งหยังบ่แข็งนะให้ ระยะมันมาแล้ว500
500ก็หารสี่ <laughs> ห้ามบ่ได้ดำเฮาก็หารได้
บ่ได้คือคุณละร้อยค่ะ
คุณละร้อยทำบ่ไม่เฒ่า
แล้วก็ยังว่า500นี่ยายมาทาน ยายเอาแล้วก็ยังว่า
ละไหลเฮาขึ้นไปนั่งอยู่เถียงบ่ได้ลงมาจากเถื่อเนาะ9 โมง 10 โมงยังบ่ได้ลงมาใกล้กล้ากะลกเองคนลงมาเองตาทางเอง
มืดก็ยามันแล้วว่ะ
เอาเรามาก็ใส่แล้วคัก ห่วยก็อย่าสู้ให้บาปเลยเนาะมันฆ่าลูกน้อยลูกเต้า
เอาแล
ของไผนั่นน่ะ
หน้าหา
หน้าแม่น้องดำใหญ่ออกใหญ่ออก
เฮ้ยมาแต่เอากะพอใหญ่แท้ ตายก็ค่ะ
พี่น้องเอ้ยคนงานก็สีขาอันเจ้าของหน้าถิ่ม9 โมง 10 9 โมง 10 โมงก็บ่ได้ลงมาเลยเนาะ
ไปไกลๆนี่เด้อ
ตัวต้มโอต้มอยู่เที่ยงหมู่กับลูก
ไปไกลๆนี่หน้ากูจะสีขาวแน่ อย่ามาจี้ใกล้ลาย
กองเฮามัน HD
แล้วน้ำหายน้ำหน้าคุณสิไปเมืองไปหน้านี่
ไปพองหนา
ไปพอกหน้า อย่างที่ไปหายาพอบัวคำ
ประมาณนี้ที่ไหนก็โทษ บอกเลยเนาะ
บ่หนาขาวบ่
ไปกำยายเบิ่ง
น้ำไผ่น้ำหน้าได้ผีบ่
เข้าไปเล่นไปเที่ยวจังเลย
มันไกลเติบอยู่ได้
ไปเบิ่ง
อันน่ะเขาเจ้าน่ะสิแล้วและหน้าประดำนะ ยังแต่ตะกร้าแล้วบัด ดูดน้องมันใหญ่เขียว เอ้าสำนีก็ได้กินแหละคันพ้นมาโห้ยก็ได้
บ่มาโหจะอุทราธรรมาบ่
ดูดดำใส่กระแหงขนาด
โง่มาเพลงหนาห้าวพี่สังนี่
มาตั้งสี่อยู่ที่เจ้าจูบลำเดือ บ่แม่นถ้ามีเฮาก็บ่จูบมันแดด
3 4 5 6 7 8 9 10ได้10แล้วได้นี่เนาะปะตอด
จำไม่ได้มาได้สิบแล้ว
ได้10ให้แล้วได้นี่นะ ถ้าแม่นวันมาโห้ยกะหนานะของเขาบอกฮีบนะดุดำกะ ของ
ช่วงนี้เจ้าวันนี้ได้เอื้อยเขามันแดดบ่เป็นตาดำดอกเนาะเอื้อย
ตอนขี้ไทยมันก็เริ่มขาวเลยนะน่ะนะ คนงานก็เก่งเกินหน้าให้บักใหญ่ก็สิแล้วแต่คาบเศร้า
ทำไมลงมาแต่เช้านั่นแล้ว
ถ้ามันได้ดำตั้งแต่มาผุดแล้วอีหลี
แล้วคุ้มให้แล้วเบิด
แล้วคุ้มให้แล้ว
อ่อนเด้แม่ชีหญ้าบ่เจ้าคือบ่เจ็บร่างเจ็บแอวบ่แล้วอ่ะ
เจ้าอยู่เคยได้เอื้อย
อย่ามาเว้า
เฮานี่เจ็บแท้ๆหลังนี่
โอ้ยจักเราสิอยู่ไพ่ได้ในบ่อยู่ไพ่กับพระกิซี่
นี่คือมึงที่คืออะไรนะ
เออ
เจ้าคือบ่เจ็บหลังเจ็บเอวเอื้อย
มันบ่เจ็บแล้วเอา
เราบ่มีเวลา
หิกระปู
ที่มากินน้ำร้อนซ้ำ
เห็นบ่พกระปูผ้าเห็ด
อืม
ดำหน้าใหม่แหกกะแหกใหม่ มาดำใหม่
กินอยู่ใช่ชู
เพื่อนเอ้ยเรา
เมื่อแล้ว
มันขึ้นเมื่อแล้ว
เหยียดจอกเด้อเรา เถียงเถอะ เหยียดจอกเด้อเรา
หมอบ่ได้มาคาดหน้าเหมือนไหลขาหมอเก็บสายยางเลย
งมหาก็บ่เห็นเรา แม่ความเราเฮ้ย
ถ้าแม่นมาลามานำกับอีลาแห้งสิค่ะ
เป็นอะไร เขาสิหายไม่ใหญ่ส่วน นั่นแหละแล้วเขาจังบ่เอาไปนำนะไปใส่กะ ปัดสิเฮือนเอาได้นี่แหละนี่มันพ่อขึ้นเลยก็บ่พาเขาขึ้น
มุดก็อันโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
อืม อดและเจ้าหากันเว้าหมู่ผู้ไปนำกันหั่นแหละ
เว้ยมากันได้ต้นแห่งเบิดไว้
อืม เจาะฟังดูฟังดู ฟังเจาะ
เฮ้ย เนี่ยแหละไปขุดแมงซ่อนก็จะหายนะ
เออเออ เพิ่นเห็นอะไรก็จะหายเพิ่นนะ
ก็มีไงชวนก็ไปน้ำเฮ้ย
เออ
เขาจะหาย
อืม
ล่าว่า เป็นกูไปน้ำอยากมาสู่เรา
อืม
หายก็ได้ทำแบบไทยบ้านเอื้อเนาะ
อืม
คือไข่พุ่ง
เขามักแต่แท้กูนี่
อืม
จุ่มเมื่อน้ำดัง ไปคุณแมงซ่อนเขาหายอย่างกูนี่
สิบ่หายได้ฮอดเวลาขึ้นกับบ่พาเขาขึ้นฮอดเวลา
โอ้ยยังสองมัน
เศร้าเมื่อยเศร้าแค้นกับบ่พาเขาเศร้าเขาก็หายแหละ
เขามักได้กูนี่
เจ้าของหน้าน่ะเขามักอยู่แล้วแม่เฒ่าหักคนมานํกันน่ะติมันบ่มัก
เข้ากับบอก
เมื่อวานก็ยังอันกูมานี่ก็ยังอีทอนหมากกู โป่งหาไปหากูหาต่อ
กูมามีตา
เรามีขาได้หมู่ว่านนี่เรามือ
ตาทั้งไข่กูยังว่า
อืม
ว่ามาจะมาหอกกัน ลูกสาวก็หายังไงโอ้ทั้งขาทั้งไข่หรอกกูว่า ไปใช้สองมีขา
มึงดูบักเดือกับบ่มากินนะ เพิ่นน่ะมีหมากเดือเพิ่นว่าแต่ว่าน
อันน่ะบักดามมันน่ะนะมึงเอากู
เอาให้บักดามไปเอาอีกแล้ว
มันอยากว่ามันเกลือ
เอามากินกับหยังบัดนี้
อย่างยังสะ ตามหัวยังไข่เฮ้ย ว้าวอยู่หมากเดือเพื่อนกูน่ะบืดเพิ่นว่ะ
อืม
หากบ่หามา
อืม
เอาเลยล่ะจ้ะจอดมาเอากูเองมาบักหอยปังกูแม่
โอ้ยแล้วแหล่นน้ำโหลดแล้วยันบ่ได้ไปกับพ่อแห้งเสือจนเหี่ย
เสือจนเหีย
คือกันนี่อ่ะ
จะสำได้บ้านไทยปังนั่น
อืม
มาขออีกจอดอีก
จะสำได้บ้านไทยปังนั่น
อืม
มันบอกพออยากจะมัดหัว
มันแรงกันเด้อจะขี้ด่ามัน มาตัวคนงานผมไปเอา
อันเจหนวนได้ไปตวน
ขี่
ไปที่ไหนทอดนะ
เออ เจหนวดขี่รถจักรไป
มาขี่รถจักรไปให้อันค่าน้ำมัน20 บาท
เตี้ยหนวดก็ไฟ
เปื่อย
ให้ค่าน้ำมัน20 บาทเท่านั้น
อืม
บาลาลักสิงมเอาโหลดโอ้ยลาบ่คุ้มค่าลาว่ะ
อืม
มันว่าผลิตดอกมันจะได้ถึงตู้นี่
บ่เบิดหันแลหาบ่คุ้มค่าลาว่ะ
โอ้ไปจะได้เงินเขาดำหน้าพวกกันก็
มันกระเทินเลยเด้
คือมันเจ้าซ้อมหนาคนเดียว
มันกระเทินแล้วก็บ่ไปแล้วเฮ้ย
ที่พร้อมกัน ว่านี่
อืม คนงานกัน คนงานกับโพดคนงานมื้อนี่สองคนแล้วให้บักใหญ่ ส่วนขึ้นกับบ่ขึ้น
แต่ยังว่าเขาจ้างวันเท่าไรยังวะ
เจ้าน้อยเขาก็เว้าแหล้ว มึงแน่นน่ะ เที่ยงเลยยังบ่พาคนงานขึ้นกินข้าวอยู่
ไปเด้อสิไปหามันสิหนาบ่
อืมปีสิมาก็บ่มีไผไปหามันแล้วน่ะ
ขาบ่เบิดแค่หมัดเลย
กาบ่เบิดให้แกะมัดอีก
เขาบอกไปเอากามาให้ดำ
คืนสิไปเอามาให้ดาวนั่นได้อีกมันเที่ยงพอแห้งแหละ โอ้ย
มากเป็นตัวยำยังตัวหนาลงมากกับตัวหนากัน บ่พอชั่วโมงค่ะ
มาสิพ่อย่ำเนาะอีเดแคท
มาเถอะนะอย่าส่วนเรามาเด้อเรากดดันเจ้าของหน้าเกิน
แน่นแล้วอัน
คุณช่วยผ้าห้องผ้าแตกกูบ่อยู่ไงนั่น
เอา
เราจะพอหก
เขามันแดดทุกคน
เอามันแดดแล้วจะทนบ่แม่เฒ่า
ให้ไปโฮเฮทางไหนอีกเลย
ทนแน่ใครก็ผ้าห้อง
ไม่เท่าเขาเอาผ้าห้องผ้าแตกได้ไหมเท่า
ให้ไปโฮมาทางเฮือนผู้
จาก
กูจะ
บ่อันคันพ้นตกลิ้นเด้ซะแม่เฒ่า
เอาอยู่
หาคันผ้าห้องผ้าแตกแล้วบ่ได้
อยู่ว่าเนี่ยก็คือ มีเสียงหึ่มว่าเนี่ย
ใครแต่ว่ามันสิเลิกแหละเนาะ
เกลือเมื่อโลกา
เกิดเมื่อลก <laughs> พี่น้องเอ้ยคนงานก็บ่ยอมขึ้นโพดโพ
บ่ได้เกลือแนวอื่น
พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สบายดีเก่งอลีรอ